ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการดำเนินงาน องค์กรนักศึกษา ประจำปีการศึกษา 2563 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภออ่าวลึก
การบริหารงาน
จังหวัดกระบี่ องค์กรนักศึกษาประจำปีการศึกษา 2563 นายมนูญ เศรษฐ์แอ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภออ่าวลึก นายศิรวิทย์ ชมญาติ ครูที่ปรึกษา นายอดิเทพ แก้วกล้า ประธานคณะกรรมการองค์กรนักศึกษา กศน.อำเภออ่าวลึก และคณะกรรมการองค์กรนักศึกษาเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เห็นถึงการปฏิบัติงานขององค์กรนักศึกษาของกศน.อำเภออ่าวลึก
การประเมินในครั้งนี้
ประจำปีการศึกษา 2563 โดยจะมีองค์ประกอบในการประเมินดังนี้การบริหารการดำเนินงานองค์กรนักศึกษา
องค์ประกอบที่ 1
กศน.อำเภออ่าวลึก กศน.อำเภออ่าวลึก จะจัดทำแผนงานโครงการส่งเสริมองค์กรนักศึกษา กศน.อำเภออ่าวลึก โดยจะมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการองค์กรนักศึกษา กศน.อำเภออ่าวลึก และองค์กรนักศึกษา กศน.อำเภออ่าวลึก จะมีการประชุมวางแผน เพื่อให้สอดคล้องกับโครงการส่งเสริมองค์กรนักศึกษา กศน.อำเภออ่าวลึก และจะมีการประเมินรายงานผลการดำเนินงานทุกๆกิจกรรม
องค์ประกอบที่ 2
กิจกรรมช่วยเหลือนักศึกษา กศน.ให้มีพัฒนาการเรียนรู้และจบการศึกษาตามโครงสร้างของหลักสูตรอย่างมีคุณภาพนักศึกษา
โดยองค์กร
กศน.อำเภออ่าวลึก ได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมในด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านวิชาการ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ประจำปี 2563 ชื่อโครงการ เครื่องฉีดโฟมประหยัดพลังงานไฟฟ้า ซึ่งได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 และโครงการเชือกชาวเล ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ 1 โครงการจัดนิทรรศการเรียนรู้นอกรั้วย้อนรอยกศน.เพื่อการศึกษาที่ยั่งยืน โครงการอบรมอาสายุวกาชาด หลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาด โครงการอบรมมนุษย์ปัจจัยเพื่อความปลอดภัยทางถนน องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในการเข้าร่วมกิจกรรมมูลนิธิศุภนิมิต โครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนค่ายเพศวิถี กศน.อำเภออ่าวลึก โครงการพัฒนาผู้เรียน ค่ายลูกเสือวิสามัญ กศน.
ด้านอาชีพ
อำเภออ่าวลึก องค์กรนักศึกษาได้มีส่วนร่วมในการเปิดกลุ่มวิชาชีพ หลักสูตรการเพ้นภาพบาเต๊ะดีไซน์ หลักสูตรการทำผ้ามัดย้อมและแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้ามัดย้อม ลูกชกลอยแก้ว และการทำขนมเบเกอรี่ องค์ประกอบที่ 3 กิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนนักศึกษากศน.ให้มีส่วนร่วมในการดำเนินงาน และการจัดกิจกรรมของหน่วยงานสถานศึกษา โดยองค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ดังนี้ โครงการลูกเสือวิสามัญ กศน.อำเภออ่าวลึก โครงการอบรมยุวกาชาด โครงการค่ายคุณธรรมจริยธรรมอิสลาม โครงการฝึกอบรมเยาวชนอาสารักษาดินแดนต้านภัยยาเสพติด โครงการพัฒนาศักยภาพองค์กรนักศึกษา โครงการจิตอาสาปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ โครงการจิตอาสาร่วมต้อนรับกรมวังผู้ใหญ่ในพระโครงการอบรมมนุษย์ปัจจัยเพื่อความปลอดภัยทางถนน
องค์
องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในการแข่งขันกีฬา กศน.เกม ครั้งที่ 5 ระดับประเทศที่จังหวัดอุบลราชธานี โครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนค่ายเพศวิถี กศน.อำเภออ่าวลึก กิจกรรมและถอดบทเรียน ลมหายใจสะอาด ลดละเลิกบุหรี่ กิจกรรมธนาคารปูม้าชุมชนแหลมสัก เพื่อคืนปูม้าสู่ทะเลไทย กิจกรรมประชารัฐร่วมใจสร้างฝายทำดีเพื่อพ่อ กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย สนับสนุนการเลือกตั้งและความเป็นพลเมืองดี โครงการฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพองค์กรนักศึกษา ร่วมต้อนรับดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ การลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐ การเข้าร่วมโครงการลูกเสือ การประชุมโครงการเพื่อพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการองค์กรนักศึกษา สำนักงานกศน.
กิจกรรมส่งเสริม
จังหวัดกระบี่การอ่าน การอ่านสัญจรของห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารีอำเภออ่าวลึก
องค์ประกอบที่สี่
กิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนนักศึกษา กศน.ให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม หรือเข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนนักศึกษามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมดังนี้
โดยองค์กรนักศึกษา
กิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ กิจกรรมจิตอาสาปลูกต้นไม้และบำรุงรักษาต้นไม้ อบรมชุดปฏิบัติการจิตอาสาภัยพิบัติ เข้าร่วมโครงการป้องกันยาเสพติด และการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาหมู่บ้าน โครงการตู้กับข้าวเคลื่อนที่ของอำเภออ่าวลึก องค์กรนักศึกษายังได้เข้าร่วมกิจกรรม โครงการอำเภออ่าวลึกเคลื่อนที่ประจำปี 2563 กิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ สร้างฝายมีชีวิต โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับนักศึกษา กศน. ณ วัดราษฎร์รังสรรค์ และทั้งหมดนี้คือผลการดำเนินงานขององค์กรนักศึกษาประจำปีการศึกษา 2563 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ สวัสดีค่ะ